มื้อนี้มีหยังคะ มีหยังค่ะ หนูหนูคนใดถามเรื่องวัดป่าคะ วัดป่าสิเดือดร้อนเรื่องอิหยังจ้า ผู้ใดจับอิหยังนั่น โตอิหยังเบิ่งดีๆดูค่ะ เอ่อ เรื่องวัดป่าบ่ต้องเป็นห่วงดอกค่ะ ไสวัดป่าเนี่ยสิมีพลังอำนาจเด้อค่ะ บ่จั่งซั้นพระไตรปิฎกสิขลังบ่ค่ะ ขลังจนว่าหัวเนี่ยดกอีหลีนั่นล่ะค่ะ ถ้าบ่เอาเสนียดมาใส่ก็คือสิบ่คันดอกค่ะ เรื่องพระโคไล่ขวิดนี่ไปถึงไสแล้วค่ะ ไสพระโคไล่ขวิดไปฮอดไสแล้ว ถึงกลางกรุงบ่ค่ะ ดูแลสุขภาพแหน่เด้อ ไสมหาเทพอันมหาเทพติดเชื้อมีหลายบ่ค่ะ ยาที่จะซอยเด้อค่ะเด้อ ตัวยาเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งตัวยาเด้อค่ะ ตัวยาที่จะซอยรักษาโควิดเด้อค่ะ มีด้วยจำพืชแมกพันไม้ ผลไม้นะคะ และสมุนไพรต่างๆนานา และหลับที่วิจัยได้เป็นอันใดแน่ ของจริงตามปากเด้อค่ะ ของจริงนะคะ ผู้บ่มีเงินซื้อยา ให้อธิษฐานดีๆเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเข้าไปลบคลิปก่อนเด้อ ผู้ใดเอาท่านเมียเนวินมา มา มา มาซุบแน่ค่ะ เอาออกเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยววิญญาณสิล้มทับ ส่ำนี้มันยังทับหน้าทับหลังบ่พอกันละบ่ค่ะ ผู้อรหันต์วิญญาณมา มาเกิดทับเส้นบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าการแผ่เมตตาการคำเว้าคือคำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้าใจได้เกิดจากการเฮ็ดงาน ถวายทวยเทพเทวดาบ่ซั้นก็มีสายพระนะคะ สิออกบิณฑบาตวิญญาณเพื่อไปแผ่เมตตาถึงร่างจริงนะคะ แล้วก็พระพุทธเจ้าบ่เคยหวงเกิดดอกค่ะ วิญญาณผู้ใดมาแทรกองค์หนึ่งคะ อ้าว องค์แม่ว่าจังใดแน่ค่ะมื้อนี้ องค์พ่อเด้ องค์พ่อมีการอิหยังแน่ ดูแลเจ้าของขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อองค์แม่ อันมื้อนี้มีการอิหยังอีกบ่กุมารี นางตะเคียนมีเป็นหยังล่ะจ้า เพิ่นบ่ให้อยู่จักหม้อง เอ้า แม่คือบรรจุอัฐิพวกเจ้าเอาไว้ครบทุกเครื่องของต้นไม้อยู่นะ เพิ่นว่านางตะเคียนโหดร้ายองค์ใดเฮ็ด องค์ใดเฮ็ด พี่นางฟ้าตะเคียนเสียแน่ อันไปแก้กรรมให้เพิ่นซะ อ้าว อันชิบสร้างโลก ชิบสร้างจักรวาล เจ้าเช็คแน่องค์ตะเคียนตกได้จังใด อ้าว องค์ องค์อีหยังนั่น อีฉันยังบ่เด่นสัตว์ไปตัด ไปตัดปีกได้จังใด อันสายสุวรรณหงส์บ่ หรือว่าสายหยังสายกินนารี สายผู้ใดเป็นคนไปคล้องบ่วงสายกินนารีเจ้าหยุดภพชาติไว้ก่อนเด้อค่ะเรื่องนี้ใหญ่แฮง อ้าวองค์กุมารีพระกุมารน้อยเป็นจังไดสารยาตันสารตายายเป็นหยังจังล่มล่มค่าเนื่องจากมันมีศาสนาสิยึดที่กินหมูเด้อค่ะเด้อ ก็คือว่ามีศาสนาสุมหัวกันมายึดที่กินหมูมือเป่านะคะมือเป่าเด้อค่ะสังเกตคำแม่ดีๆนะ เอาพวกเจ้าผู้ใดไปแปลงภาษาแล้วเกิดมีปัญหาเครื่องเครื่องดัดแปลงเครื่องตัวใดขัดข้องคะ เครื่องแปลงเสียงบอกค่ะเครื่องแปลงเสียงขัดข้องจักโตคะมีคน แฮกเครื่องหุ่นยนต์สร้างกี่เครื่องคะเครื่องรุ่นใดคะ อันแม่นบ่ เอาเครื่องหุ่นยนต์โรบอคอปแม่นบ่ค่ะสำพ่อแหละแม่ถ้าขั้นใดมันอันนี้บ่ได้มันสิพยายามส้นแม่อยู่เมื่อวานตำนี้อยู่ขั้นหนึ่งโรบอคอปเจ้าเฮ็ดงานแย่มากเลยนะขั้นนั่นล่ะมันสิขับส้นข่อยอยู่เมื่อวานนี่บอกว่าอย่าตีออกนอกเลนเพราะว่าเลนน่ะเลนจักรยานเลนมอเตอร์ไซค์หลบ เลี้ยวก็เลนพาก เลี้ยวก็เลนซาเล้งมันเป็นเลนเดียวกันก็แบ่งๆกันไปก่อน ซ้ำหางบได้เนาะอันผู้สิให้งบเสาฝังดินแหมเส้นสายฝังดินนั่นแหมมันสิได้ขยายเลนออกมาอีกจักหน่อยๆ ชาวบ้านหวงที่แห้งโพด เอ้าเจ้าป่าเจ้าเขามีหยังค่ะมื้อนี้โอ้ยอยากไปจนว่าค่ะอยากไป พระก็อยู่ทุกต้นเด้อค่ะแต่ละต้นไม้ใบหญ้าสิมีองค์ล่อบรรจุอัฐิตลอดทุกองค์รับรองนางตะเคียนถูกเอิ้นไปยังค่ะ เอิ้นสอบถามนิดหน่อยอาเดี๋ยวเพิ่นจีเอิ้นอัฐินางตะเคียนองค์ใดลืมพระพุทธเจ้าแน่ค่ะลืมพระอรหันต์ลืมแม่ชีอรหันต์แม่ชีอรหันต์สายใดเมื่อเช้า เพิ่นตำนี้ตำเตือนแล้วนะบ่ค่ะ อันแม่ชีเจ้าเป็นอีหยังลืมความทรงจำโอ้ยคือข่อยนั่นล่ะค่ะองค์ข่อยแห่งเดือดร้อนหลายตัวค่ะ เอาล่ะพระมินตามีหยังบ่ค่ะมื้อนี้ บ่มีอ๋อสบายๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศเย็น เรื่องอันพระฝนพระฟ้าเป็นจังไดคะพระขี้เมฆอันหลายๆสีทั้งหลายนั่นล่ะค่ะ อันพ่อสิเฮ็ดฝนให้ยาวๆๆอันย่านค่ะภูเขาไฟปองสองเด้อค่ะเด้อ ภูเขาไฟปองสองมันสิตีเส้นออกทางเส้นวัดป่ากะยำๆเบิ่งแหน่เอาตกเทหนักๆเด้อค่ะเด้อ น้ำมันสิไปไหลกลางกรุงกะสร้างมัน ที่มันต่ำเนาะเปลือกโลกมันหนุนแล้วมันหนุนแล้วบ่เห็นนี่มันสิเหี่ยวใส่หัวข่อยข่อยปวดหัวชิบหายเลย เด้อค่ะเด้ออันมันมีหลายอย่างหลายประเทศเขาก็ญาติดวงกันอันผู้มาญาติดวงมันก็โพดดอกค่ะอยู่ต่างประเทศมากกะหน่วยใหญ่ๆมาเห็นของไทยๆพัดได้หน่อยๆว้าย โลกจักรวาลหน้านี่พลาดบ่ได้เด้อค่ะของไง ข่อยก็ว่าแล้วข่อยสิขายอันควายให้ไปไถนาต่างประเทศ บัดที่นี่เด้อค่ะควายไปไถนาต่างประเทศ มันหนุกน้อยน่ะเขาว่าของมันน้อยข่อยก็เลยส่งขันที่บัดเนี่ยส่งขันที่ตีตลาดแตก แม่ยิ่งได้มีปัญหาเนี่ยค่ะ ผู้ใดมาข้างเตียนอยู่แถวนี้คะ ซุ่มบักปักมาหม่องใดล่ะค่ะ อัน ลูกแม่ใดลูกแม่ใดค่ะไล่แน่ มันมีพวกขี้บาปล่ะค่ะมึงสิเกิดเป็นโตองค์อินองค์เดียวบอกค่ะ องค์พระอินทร์คือบ่เคยว่ากูจักเทื่อ อันการประชุมเทวดามือนี่มีหยังอีกคะ ป่าทางใดป่าผู้ใดสิไปป่า ป่าของไม่บางโลกนั้นชัดเจนแล้วเครื่องอัฐิน่ะ สิชัดแต่ว่าออกมาเพ่นพ่านเบียดเบียนผู้อื่นบ่ได้เด้อค่ะ อ่านเรื่องกรุงเทพเนี่ยนะ มันก็มีพวกเทวดามีร่างคนนั่นล่ะค่ะเหี่ยวใส่หัวที่ฉันอยู่เนี่ยขั้นสิตายแล้ว นะคะตามเปลือกโลกตามกรรมของโลกนั่นเองอีพอสาธุเด้อค่ะ เอาบักโม่ให้มันหน่วยใหญ่ๆให้มันเห็นไล่จ่าโลกลึก อันซุ่มอันบุญ ถึกบาปบาปบาปมาเบียดแหมบุญถึกบาปมาเบียดนะคะ นั่นล่ะค่ะ เอาหน่วยใหญ่ๆแน่ อันขันที่ไปถึงไสแล้วขันที่ ขันที่บุญใหญ่ ขันที่บุญปานกลางขันที่พ่อมีบุญมีบางแน่ อันขันที่บ่เคยสร้างบุญบ่เคยเขาวัดเลยสร้างแต่ขี้บาป โอ้ยอัน องค์พ่อองค์แม่เอ้ยซอยเนี่ยเถาะพ่อแม่ธรณีก็ให้หลายองค์ทุกมื้อทุกมื้อข่อยก็เฮ็ดใจลำบาก ลำบากพร้อมบ้าพร้อมค่า ขนาดขอบัตรบ้าเขายังบ่ให้เจ้าก็คิดเบิ่ง เขาสิเอาศพไปอย่างเดียวล่ะค่ะเอาไปย่ำเล่นเตะเล่น เอาไปฝังไว้ให้มันเป็นร่างนางฟ้าแล้วก็ปาดกินเที่ยละหน่อยคือกาดปาดกินเนี่ยหมูนั่นล่ะค่ะหมูอรหันต์เด้อค่ะเด้อสัตว์อรปีนี้อรหันต์เพราะว่าต้องบรรจุอัฐินะคะ นะคะนั่นแหละค่ะการอรหันต์โลกและจักรวาลเข้าใจภาษาลาวก็คงเข้าใจภาษาคนอีสานนะคะ ปลาจะปลาเน่าดิฉันทำปลาร้านี่มีแต่ปลาดีนะคะ นะคะส่วนปลาขี้ปลาเยี่ยวที่เอาขี้มาผสมนั่นก็นะคะงั้นจะมีหน่วยพระราชการทำไมล่ะคะ นะคะ อาการยึดเงินทองสินไหมนี่มันเป็นจน โลหะเสถียรแล้วล่ะค่ะอ่า มีพระอุกกาบาตองค์ใดสามารถสามารถยุดพระกาบาตได้บ่ค่ะโอ้เป็นเป็นก้อนไฟหินที่ว่าอันเพิ่นกากบาททิ่มไปแล้ว อกสิแตกอกสิแตกนะคะมันฮ้อนหลายเนาะปีนี้เนาะเขาตบติดอยู่เทิงฟ้าเทวดาเดือดร้อนกันเบิดเด้อค่ะเด้อ เทิงฟ้าก็บ่แม่นแต่ในไทยเบิ่งขนาดฟ้าในไทยมันยังยางแลนตีวงเนาะค่ะ อ้างเก็บองค์ระวังการปลอมแปลงเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาสายนางตะเคียนสายแห้งๆมานี่ไผจะเฮ็ดงานล่างบาปแน่ค่ะ พอมีบุญไปเฮ็ดงานเด้อ เพราะว่าอันซุ่มเทวดาน้อยๆซุ่มใดหักพระทิพย์ พระทิพย์แล้วก็อัน เอ่อลูกทิพย์ลูกเพชรนี่เป็นสายพระพุทธเจ้านะคะ เป็นพระพุทธเจ้าหลายองค์เลยค่ะ เต็มเอเล่ถ้าหักหนึ่งเนี่ยแตกอะญะเลยนะคะ แตกอาญะเลยนะคะแห่งแต่อาเพศเด้อค่ะ ยุดหักพระทิพย์พระเพชรนะคะสิมีเพชรเป็นของแท้อยู่ที่หน้าผาก นั่นแหละค่ะ พระเทวดาจะมีเพชรมีทิพย์อยู่ที่หน้าผากนะคะ แล้วก็มีของปลอมเยอะอยู่นะคะ ปีนี้การปลอมตัวนะคะ เป็นหอดล่างมั่นผุ่นปลอมเพื่อขาหลายเผ่าพันธุ์อยู่เด้อค่ะเด้อ เอาซ้ำนี่ละเนาะการประชุมเทวดาวันนี้ สวัสดีค่ะ ดูแลสายแม่ชีแนเด้อถูกโจมตีทั้งที่ข้านกราบข้านไหวอยู่นะคะ นั่นละข่อยจังมานั่งตัดสินอยู่ อันใด ชานถือกลบฟ้องร้องได้ค่ะดิฉันมากันเบิดทั้งโลกทั้งจักรวาลโอ้ยมาเบิดโคตร อันใดบอดีไล่หนีเบิดโคตรคือกันค่ะ